สวัสดีครับ หนึ่งในเรื่องที่ผมเตรียมมาก็คือเรื่อง ตัวผู้เล่นที่จะถูกประกาศตัวของทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเดิมเนี่ย มีการประกาศรายชื่อออกมา 33 คน มาเผื่อตัด เพราะว่าสูงสุดที่อนุญาตให้ส่งชื่อได้ของยูฟ่าเนี่ย ก็อยู่ที่ 26 คน แล้วก็มีข่าวว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนี่ยจะหลุดจาก ทีมชาติอังกฤษชุดนี้ เพราะในช่วงท้ายๆซีซั่นเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเป็น match day ของ FIFA Day เนี่ย ปรากฏว่า FIFA Day หรือ UEFA Day ก็แล้วแต่ ปรากฏว่าชื่อของเทรนต์เนี่ย หลุดจาก list ของรายชื่อนักเตะทีมชาติ คนอื่นเนี่ยเจ้าประจำเขาติดหมด ก็เลยเป็นที่มาที่ถูกเพ่งเล็งมาตลอดว่า ด้วยความสามารถที่เทรนต์แสดงออกมาตลอด2ซีซั่นที่ผ่านมา แล้วก็มาหลุดในช่วงหลังเนี่ย ระยะหนึ่งช่วงประมาณสักเกมที่ 20 ถึงประมาณ 30 เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่มันหลุดวงโคจรไป จากนั้นเทรนต์ก็กลับมาคืนฟอร์ม แล้วก็ สามารถพา liverpool เนี่ย ก้าวขึ้นมาติดที่ 3 ทั้งที่ดูจากโอกาสเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ใน 10 เกมหลังเนี่ย ก็เก็บแต้มรวมได้ถึง 26 แต้ม ข่าวมันออกมาเมื่อวันจันทร์ว่าเทรนต์หลุด แล้วก็ข่าวมันก็ ระบาดไปทั่ว เพจทั้งหลายที่ตามข้อมูลตาม Twitter ทั้งหลายเนี่ย ก็ เอาข่าวมาแล้วก็เริ่มมีการวิเคราะห์กันว่ามันเพราะอะไร แล้วด้วยผลงานในช่วงท้ายซีซั่นของเทรนต์เนี่ย การที่ถูกตัดออกจากโควต้าทีมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่เซาเกตเนี่ยต้องหาคำอธิบายที่มันดูดีมากๆที่มันสมเหตุผลมากๆ เพราะด้วยฟอร์มช่วงท้ายซีซั่นเนี่ย ปฏิเสธได้ยากว่าเทรนต์ ไม่สมควรติดทีมชาติอังกฤษ แต่แล้วก็ มีการประกาศตัว ในค่ำคืนดึกๆที่ผ่านมา ก็ประกาศในรายชื่อ 26 รายชื่อ ที่การันตีว่าติดแน่นอน ถ้า ยังมีความพร้อมในสภาพร่างกายที่สามารถลงเล่นได้ อีก 7 คนถูกเอาไปกองไว้เป็น spare เพื่อว่ารายชื่อ ที่อยู่ใน list ไม่พร้อมที่จะลงเล่นก็สามารถดึงเข้ามาเสริมได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้แม้ว่าไม่ไปร่วมซ้อมกับทีมชาติอังกฤษ แต่ก็ต้องรักษาสภาพร่างกาย ดีไม่ดีเนี่ยยังต้องอยู่ในแคมป์จนกระทั่งนู่นแหละ จะเริ่มมีการแข่งขัน ในรอบแบ่งกลุ่ม เดี๋ยวก็จะมีเกมอุ่นเครื่องแล้วนะครับ น่าจะเป็นค่ำคืนนี้แล้วก็เซาเกตก็ออกมาบ่นในเรื่องสื่อนี่แหละนะครับ ที่เที่ยวปั้นข่าวไปทั่ว ก็จะพูดว่า fake news ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า อ้าว แบ็คทีมชาติอังกฤษ ยัดเข้าไปทั้ง4คน ตกลงพระเจ้าพระคุณทำไมไม่จัดมันทั้ง 11 คนเลย เพราะว่าแบ็คในอังกฤษที่เป็นสัญชาติอังกฤษเนี่ยเก่งๆอะไรคนเลยนะครับ วานบิสซาก้าหลุด แต่ถามว่าคุณสมบัติเก่งไหมเก่งนะครับ เก่งพอที่ไปเป็นตัวจริงทีมชาติอื่นได้สบายๆแต่ว่าพออยู่ในทีมชาติอังกฤษปั๊บโอ้โหตัวเลือกมันเยอะจริงนะครับขนาดเทรนต์เนี่ยต้องมาลุ้นเอาในช่วงสุดท้ายแล้วก็เซาเกตกับเทรนต์เนี่ยก็คุยกันในวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่า เทรนต์เนี่ยติดแน่นอน ซึ่งเทรนต์เองก็ไม่ได้สนใจไม่ได้รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวอะไรแล้วนะครับ ทีนี้มาดูว่า คนที่หลุดไปก็คือเจสซี่ลินการ์ดแน่นอนผลงานในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ย เจสซี่ลินการ์ดก็สมควรแต่ว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอีกเหมือนกันว่านักเตะตัวหลักๆที่ ติดทีมชาติมาอย่างต่อเนื่อง เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยมาโชว์ฟอร์มดีตอนถูกยืมตัวไปที่เวสต์แฮม แล้ว ในโควต้ามิดฟิลด์เนี่ย มันก็ค่อนข้างมากอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงมีชื่อเทรนต์ ก็ต้องบอกว่า คุณสมบัติเด่นของเทรนต์คือ สามารถ ขึ้นไปเล่นในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาก็ได้ เพราะบอลที่ cross จากเทรนต์เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่ได้เป็นรองใครเลยถ้าเทียบกับทริปเปียร์เนี่ยผมว่า สูสี แต่เทรนต์เนี่ย สามารถเล่นในบทบาทกองกลางได้แล้วเทรนต์เนี่ย ก็สามารถเปิดบอลด้วยเท้าซ้ายอยู่ในระดับที่คุณภาพใช้ได้ใช้เท้าซ้ายได้ดี เล่นบอลด้วยเท้าทั้งซ้ายเท้าขวาได้ดีแล้วยังเล่นในแดนกลางได้ด้วยเพราะ ตอนอยู่ในทีมเยาวชนใน U18 U19 U21 U23 ก็ เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ แต่พอ ถึงจุดที่จะตัดสินใจถูกดันขึ้นมาในชุดซีเนียร์เนี่ย ทางทีมงานซึ่งดูแลชุดเยาวชนอยู่ ก็มองว่า ถ้าไปเบียดแทรกในแดนกลางยาก พื้นที่ ที่น่าจะเบียดแทรกได้และก็มีความเป็นไปได้สูงก็คือแบ็คขวาเพราะตอนนั้นมันมีนาธานียลไคลน์คนเดียวแล้วก็เหมือนกับ ฟ้าลิขิตจริงๆนาธานียลไคลน์ก็ดันเจ็บแบบไม่มีเหตุมีผลแล้วก็ยาวเลย ก็เลยกลายเป็นว่า เด็กหน้าละอ่อนถูกดันลงสนามตั้งแต่อายุ 17-18 แล้วก็เล่นกับพลาดก็โดนเผาโดนอะไรแต่ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อย จนกระทั่ง มาเป็นแบ็คที่แอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกสูงสุดในอังกฤษด้วยซ้ำไป นี่คือความสามารถของเทรนต์แต่ทีนี้รายชื่อของ แบ็คคนอื่นๆอย่างคีแรนทริปเปียร์ริชเจมส์ไคลวอลเกอร์ พวกนี้ก็มีคุณสมบัติที่โดดเด่นแต่ทีนี้ทั้งเจมส์ทั้งวอลเกอร์เนี่ย ถ้าเล่นในระบบ3เซนเตอร์ ทั้ง2คนเนี่ยเล่นเซนเตอร์ได้ด้วย เทรนต์ก็เล่นในแดนกลางได้ด้วยมันทำให้ทีมมันยืดหยุ่น มันมีทางเลือกมากมายในการปรับแท็กติก ถ้า จะเน้นลุกหรือจู่โจมเข้าไปใส่คู่ต่อสู้ ด้วยการ cross บอลแบบ Early Cross หรือการพลิกเกมอาจจะใส่เบิ้ล2ตำแหน่งเลยก็คือ ในฝั่งขวาเนี่ย ตัวที่อยู่ข้างหลังก็เป็นลิสเจมให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยเล่นตัวรุกทางฝั่งขวา ก็สามารถทำหน้าที่สลับกันได้ แล้วลูกเปิดของเทรนต์เราก็เห็นอยู่ถ้า แนวรุกของ liverpool เนี่ยไม่สาก ผมเชื่อว่าซีซั่นนี้ก็มีแอสซิสต์เป็น10จ่ายสวยๆไป ข้างหน้าก็แต่งซะเหลือเกินแต่ง1แต่ง2แต่ง3แต่ง4แต่งจนหมดโอกาสยิงก็เยอะ เร่งร้อนยิงก็เยอะไม่รู้อะไรกันนักหนา มันก็เลยทำให้จำนวนแอสซิสต์ของเทรนต์เนี่ยมันลดลงด้วยนี่ก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องโควิดเอ่ยเรื่องสภาพความฟิตเอ่ย หลายอย่างประเดประดังเข้ามา แต่ ในที่สุดเทรนต์ก็ติดอยู่ใน list ของแบ็คขวา แต่ทีนี้เนี่ย คุณสมบัติ ที่ทำให้เทรนต์เนี่ยถูกตัดสินใจเลือก หนึ่งก็คือเป็นคนที่เล่นเกมรุก ได้ดีมากๆหาตัวจับยาก แอสซิสต์ระดับซีซั่นละ10กว่าลูกเนี่ย นั่นคือจอมทัพของทีมแล้วนะ เท่านั้นไม่พอ ในเรื่องเกมรับเทรนต์เนี่ยพัฒนาขึ้นมาดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วเทรนต์สามารถเล่นในกองตำแหน่งกองกลางได้ แล้วสังเกตว่า แบ็ค โดยเฉพาะแบ็คขวาของทีมชาติอังกฤษเนี่ยเป็นแบ็คไฮบริด อย่างลิสเจมส์เนี่ยก็เล่นเซนเตอร์ได้เชลซีเล่นระบบ3เซนเตอร์ลิสเจมส์ก็เป็นเซนเตอร์ฝั่งขวา คายวอลเกอร์ ก็ เล่นให้กับแมนซิตี้ก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ เป็นตัวรับฝั่งขวา ก็เล่นได้ เวลาแมนซิตี้เนี่ยเล่นระบบ3เซนเตอร์ คีแลนทริปเปียร์ก็เคยไปเล่นแบ็กซ้ายผมก็เชื่อว่าจับเทรนต์ไปยืนแบ็กซ้ายก็เล่นได้เพราะแบ็กซ้าย ที่ เกี่ยวบอลมาแล้วก็ cross ด้วยขวาแล้วก็เห็นอยู่ เจมส์มิลเนอร์ไง แล้ว เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ย สามารถเล่นบอลด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแม้ว่าเท้าซ้ายไม่ใช่เท้าที่ถนัดเท่าเท้าขวาแต่เราก็เห็นว่าการสวิตช์บอลจาก ฝั่งตัวเองไปให้ ทางเจ้าล็อบโบเนี่ย ก็ มีหลายจังหวะซึ่งบอลมันมาเข้าจังหวะที่ต้องเปิดด้วยซ้าย เทรนต์ก็เปิดสวยๆแล้ว ก็ต้องสังเกตว่าเวลาเล่นเกมรับ โดยเฉพาะลูกตั้งเตะแบ็กสองข้างจะสลับกันเพราะว่ามันจะได้ใช้เท้าถนัดเตะบอลโดยที่มันไม่ต้องไป ติดเสา สมมุติว่าเล่นแบ็คขวาแล้วไปคุมเสาขวา เวลาสวิงเท้า ไปเตะลูกเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันสวิงได้ไม่ถนัดเพราะ ถ้าไปยืนชิดเสาก็สวิงได้ไม่ถนัด แต่ถ้าสมมุติว่าไปยืนอีกฝั่งหนึ่ง ไปยืนฝั่งซ้ายแล้วต้องเตะสกัดด้วยเท้าขวาแน่นอนว่า ด้านข้างตัวเองเนี่ยมันเป็นเสาประตูอยู่แล้วพิงเพราะฉะนั้นถ้าคุณยิงมาไม่ตรงตัวไอ้คันจะยกเท้าแบบฉับพลันทันด่วนขึ้นมายกเท้าซ้ายขึ้นมาดัก แม้ว่ายกไม่ได้แต่ว่าถ้ายืนชิดเสาเนี่ย ยิงไปมันก็ติดเสาหรือติดตัว แต่ว่าไอ้เท้าขวาที่มันเป็นเท้าถนัดเนี่ยปฏิกิริยาที่มันเตะโดยไม่ต้องคิดเนี่ย การเตะด้วยเท้าขวาในจังหวะฉับพลันทันด่วน มันทำได้ง่ายกว่า รูปแบบวิธีการเล่นเกมรับของ liverpool เนี่ยไปลงดูรายละเอียดเนี่ยจะรู้เลยว่าการที่สลับแบ็กสองข้างมาแล้วก็ ทั้งเจ้าโรโบแล้วก็เจ้าหนูเทรนเนี่ย สามารถเล่นบอลด้วยเท้าที่ไม่ถนัด ได้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ อยู่ในระดับที่กล้าพูดได้เลยว่านักเตะที่ถนัดซ้ายหลายๆคน ก็ ไม่สามารถใช้เท้าซ้ายได้ยอดเยี่ยมเท่าเทรนต์ด้วยซ้ำไป นี่คือเหตุผลแล้วก็ทำให้แท็กติกของทีมชาติอังกฤษยืดหยุ่นขึ้น อย่าถามว่า มันมีปัญหาแฝงอยู่ไหมก็มีนะครับเพราะว่านักเตะหลายคนที่ถูกดึงตัวไป อย่างเฮนโด เนี่ยเป็นคนที่อ่านเกมเก่งที่สุดแล้วในทีมชาติอังกฤษชุดนี้ผมมั่นใจแน่นอน 100% นี่คือเบอร์หนึ่งแน่ๆถ้าสภาพร่างกายดี match fitness พร้อม เฮนโดเนี่ย เป็นหนึ่งในกองกลางที่ยืนคุมพื้นที่แน่นอน แต่ทีนี้ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ย ยังไม่ได้หายเจ็บแบบ 100% แต่ว่าน่าจะมีสัญญาณที่ดีก็ถูกดึงเข้าไปติดอยู่ในชุดนี้ เทรนต์จะสวมเสื้อ ในทีมชาติเนี่ยเบอร์ 22 เพราะเบอร์ 66 ก็ไม่มีให้ มันมีแค่ 26 เบอร์ เทรนต์ก็เลยเลือกเบอร์ที่มันเป็นเบอร์คู่เหมือนเดิม โอเค 66 ไม่ได้เอาใกล้ 66 มากที่สุด 33 ก็ไม่ได้มันเกิน ก็ต้องมา 22 เห็นไหม เนี่ยนี่คือที่มา ของการที่ แกเรธ เซาเกต ดึงแบ็คขวา มาติดทีมชาติถึง 4 คน เราจะไปมองที่มุมเดียวว่าเฮ้ยแบ็คขวาพวกนี้มันเล่นแค่แบ็คขวา ริชเจมเล่นเซนเตอร์ฮาฟได้คลายวอลเกอร์เล่น เซนเตอร์ฮาฟได้ คีแรนทิปเปียเคยไปเล่นแบ็คซ้ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้มีความยืดหยุ่นสูงเทรนต์สามารถเล่นมิดฟิลด์ได้ จะไปลงตรงไหนเนี่ย ถึงเวลาเปลี่ยนตัวเนี่ย มันก็มีความยืดหยุ่น ถ้าเล่นเป็นตัวจริงอยู่เนี่ยก็สามารถขยับตำแหน่งให้คนอื่นเนี่ยที่โอเคถ้าจะเน้นรับ สมมุติว่าเทรนต์เป็นตัวจริงในเกมที่เฮ้ยคิดว่าโหเกมนี้ตั้งใจจะบุกและใส่ผู้เล่นเข้าไปที่จะรับลูกครอสดีๆแล้วจบสกอร์เก่งๆ โอเค บอล ที่จะต้อง pass จากแนวลึกขึ้นไปเนี่ยเทรนต์เนี่ยเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาเทรนต์ลงเป็นตัวจริง แล้วเอาสมมุติว่า จังหวะที่มันต้องปรับแท็กติก จะต้องเพิ่มตัวรับอีกตัวหนึ่งแต่ว่ายังรักษา moment ของเกมบุกได้อยู่ ก็เอาริสเจม มายืนซ้อนในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วให้เทรนต์เนี่ยขึ้นไปยืนสูงขึ้น จังหวะเกมก็ไม่ได้เสีย นี่คือความยืดหยุ่นมากมายที่มันเป็น option ทางเลือกที่เซาเกตเนี่ยสามารถใช้แผนในการเล่นมากมาย ข้อเสียของเทรนต์ที่ผมมองก็คือ ถูกพัฒนาฝีเท้าในการโดยเฉพาะการยิงลูกฟรีคิกเนี่ย ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่ มันต้องมีคนที่เล่นฟรีคิกเล่นลูกตั้งเตะหน้ากรอบเขตโทษเก่งๆมาติวให้ผมดูวิธีวางเท้าวิธีสวิงเนี่ย ไม่ดีนะครับแต่ว่าเทรนต์เนี่ยเปิดบอลแม่น แต่ตอนนี้ไอ้ความเข้าใจของตัวเองเนี่ยมันยังไม่มากพอจริงๆซีซั่นนี้กำลังจะพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ เดี๋ยวก็โควิดเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ สภาพร่างกายก็ไม่ฟิตอีก มันชุลมุนมากนะครับมันก็เลยทำให้มีช่วงหนึ่งที่เทรนต์เนี่ยฟอร์มหลุดมากๆเพราะว่า liverpool เนี่ยก็แพ้ติดต่อกัน6เกม ในบ้านนะครับ เนี่ย คือ ทีมชาติอังกฤษซึ่งมีแบ็คขวาอยู่4คนนะครับ สวัสดีครับ